Modern Night TV The Documentary เสนอ
จะไป
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับทุกบ่ายโมงครึ่งวันเสาร์พบกับสาระบันเทิงอารมณ์ดีของคนที่สงสัยบางอ้อนะครับและสถานีบางอ้อแห่งนี้นะครับก็จะพาท่านผู้ชมไปยังจุดหมายปลายทางของทุกคำถาม และทุกข้อสงสัยแน่นอนท่านผู้ชมครับ อาหารเป็นปัจจัยสี่ที่สำคัญของมนุษย์นะครับ วันนี้บางอ้อจะพาท่านผู้ชมไปพบกับสุดยอดร้านอาหารที่ไม่ธรรมดา โอ้โห อันนี้อร่อยมาก 19,774 บาท
850 นี่ต่ำสุดค่ะ
5,800ค่ะ
ร้านแรกที่ผมจะพาท่านผู้ชมไปถึงบางอ้อในวันนี้นะครับ เป็นร้านที่มีราคาต่อหัวต่อมื้อ <laughs> แค่ 5 หลักเท่านั้นเอง เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ ว่าราคาของเขาจะขั้นเทพขนาดไหน ในบางอ้อ อร่อยไม่ธรรมดา ราคาขั้นเทพ วันนี้ครับ
ประเดิมร้านแรกวันนี้ ผมขอหล่อแบบจัดเต็มสักนิดนะครับท่านผู้ชม เพื่อให้เหมาะสมกับอาหารค่ำราคาขั้นเทพมื้อนี้
สวัสดีครับ
ที่ร้าน Water Library ซอยทองหล่อ
โอ
13 นั่นเองแหละครับ
้ สวัสดีครับพี่เสือครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่
สวัสดีครับ
Water Library ทองหล่อครับผม
และความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของที่นี่ก็คือ
โอ้โหพี่เสือครับ
มื้ออาหารนี้เขาจำกัดจำนวนคนนะครับ
ร้านสวยงามมากเลยครับพี่เสือ
เพราะในหนึ่งคืนจะสามารถบริการลูกค้าได้เพียง
เห็นบอกว่าที่นี่เนี่ย
10 ท่านเท่านั้นครับ
แก้วก็ไม่ธรรมดา
ที่ด้วยสถานที่ด้วยแล้วเรื่องคอนเซปต์ของเชฟด้วยครับผมครับเชฟจะได้มีเวลาบริการแล้วก็ได้อธิบายอาหารลูกค้า
ครับ
คือเสิร์ฟอาหารที่นี้เชฟจะส่งตรงจากเชฟถึงมือลูกค้า
คุณก็ไม่รู้ว่าคุณมาที่นี่จะได้รับประทานอะไร
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับเมนูในเมนูจะไม่เหมือนกันด้วยนะครับ
พี่เสือครับ อันนี้ก็คือเมนู
เมนูครับ
ที่จะบอกว่าเราจะได้ทานอะไรวันนี้ใช่ไหมครับพี่
ครับผม
โอ้โห
ขออนุญาตแกะนิดนึงได้ไหมฮะ
นี่คือบริการพิเศษอีกแบบนะครับ
แหมทำ ช่างไว้อย่างดีเลย
ที่ให้ลูกค้ามาลุ้นกันว่า มื้อนี้จะได้ทานอะไร จากซองจดห้มายซึ่งเชฟจะระบุเอาไว้ด้านใน
โอ มาแล้ว พี่เสือครับวันนี้ผมจะได้ทานอะไรบ้างครับพี่
ขอรับรองว่าท่านผู้ชมไม่ผิดหวังกับรสชาติอาหารแน่นอน
วันนี้ขออนุญาตเสิร์ฟน้ำแอนติโพลิสของ นิวซีแลนด์นะครับผม
น้ำนี้จากนิวซีแลนด์เลยนะครับพี่เสือ
นิวซีแลนด์ครับครับ
พี่เสือครับขออนุญาตถามนิดนึงได้ไหมฮะว่าน้ำราคามันเท่าไหร่ครับพี่
ราคาที่ร้านขาย290 บาทครับ
ราคาเท่าไหร่นะครับพี่
290 บาทครับ
พร้อมแล้วครับพี่ โอ้โห อันนี้ก็มีคาเวียร์จากรัสเซีย แล้วก็
มีกุ้งมี oyster ครับ
oyster เหรอฮะ ฮะ โฮเซกอร่อยมากๆนะครับ อร่อยมากๆนะครับ อันนี้อร่อยมากโหสึก พี่เสือครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงคอร์สสุดท้าย โอ้โห พี่เสือครับ มันดูน่าทานมากครับพี่เสือ
ทานได้ครับ
นี่ครับ สมบูรณ์แบบ อร่อยที่สุด
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับสำหรับความพิเศษของที่นี่เพราะนอกจากจะใส่ใจด้านบริการแล้ว
แก้วไวน์เนี่ยจะต้องแบบ มันแตกต่างกับแก้วทั่วไปยังไง
เขายังประณีตเรื่องข้าวของเครื่องใช้ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแบบนี้
อันนี้พิเศษยังไงครับ
ตัวนี้จะเป็นสั่งทำพิเศษครับ
ก็คือ ทำให้เฉพาะ Water Library
ครับ ใช่ครับเป็นแบบของ Water Library ครับ
อันนี้ก็ราคาก็ไม่ได้แพงมากใช่ไหมครับ
ไม่ได้แพงครับ
เท่าไหร่ครับพี่
ประมาณ 5,500
5,500
ครับ
เอาละครับพี่เสือครับโอ้โหอิ่มเรียบร้อยนะครับเช็คบิลเลยได้ไหมฮะ
ได้ครับผม
<laughs> เครื่องคิดเงินอะไรน่าจะมีปัญหานิดนึงใช่ไหมครับพี่เสือ เดี๋ยวขออนุญาตให้พี่เสือดูนะฮะ อันนี้ถูกต้องใช่ไหมครับพี่
ถูกต้องครับ 19,774 บาทครับ
ราคาเท่าไหร่นะพี่
19,774 บาทครับ
19,774 บาท
ถึงแม้จะราคาขั้นเทพสุดๆแต่วัตถุดิบดีชั้นเลิศอาหารอร่อยบริการเยี่ยมเรียกได้ว่าเป็นร้านอร่อยไม่ธรรมดาราคาขั้นเทพของบางอ้อจริงๆ บางอ้อช่วงหน้าพบกับร้านอาหารตามสั่งขั้นเทพที่เมนูทุกอย่างเริ่มต้นที่
ผมไม่ทาน
360 บาทขึ้นไป
โอ้ใหญ่จริงๆ
จะเป็นอย่างไรถึงบางอ้อช่วงหน้านะครับ
850นี่ต่ำสุดค่ะ
ทำไมวันเกิดครบรอบ 60 ปีของผู้ใหญ่ถึงต้องเรียกว่าแซยิดคะ โหไม่อยากฟังเลยครับ
เจ๊ไฝเป็นร้านอาหารริมทางเก่าแก่ย่านประตูผีนะครับร้านนี้เขาขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องของความอร่อยไม่มีที่ติส่วนราคานั้น อาหารตามสั่งธรรมดานะครับก็เริ่มต้นที่ <laughs> ราคาไม่มากไม่น้อยนะครับแค่ประมาณ360 บาทเท่านั้นเอง
โอ้ราคาขั้นเทพเลยนะคะเนี่ย
ใช่สิจ๊ะเดี๋ยวเราไปถึงบางอ้อนะครับว่าจะอร่อยและราคาจะขั้นเทพขนาดไหนไปถึงบางอ้อกันเลยดีกว่า
ร้านเจ๊ไฝประตูผีเป็นร้านอาหารตามสั่งขึ้นชื่อที่ใช้วัตถุดิบชั้นดีอร่อยถึงเครื่องครบทุกรสในราคาห้องเต้ที่เปิดให้บริการมานานกว่า30 ปีแล้วนะครับ
เป็นลูกค้าที่นี่มา 20 กว่าปีแล้วค่ะ ก็เพราะว่าคุณภาพสินค้าก็โอเค อาหารก็อร่อย
ถ้าเทียบกับรสชาติของอาหารแล้วก็คุณภาพของอาหารก็โอเคนะคะ
ถูกร้านแล้วงั้นเราดูเมนูก่อนดีกว่านะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับ อะไรกันเนี่ยบะหมี่ผัดซีอิ๊ว360 บาทแต่ยังไงมาถึงที่นี่แล้วก็ต้องชิมให้ถึงบางอ้อละไม่เป็นไรไม่มีเงินจ่ายเดี๋ยว ล้างจานให้เขาก็ได้ครับ <laughs> ไข่เจียวปู นี่ราดหน้าเป๋าฮื้อทะเลญี่ปุ่นต้มยำทะเลก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่โบราณนี่ ทำไมถึงต้องใช้เตาถ่านครับ
ไม่รู้สิพ่อแม่เขาทำมาเจ๊ไฝว่ามันโอเคนะ
โอ้
เคยไปทำในเตาแก๊สแล้ว ผักปรากฏว่ามันเฉาอ่ะมันไม่สวยไม่กรอบ
แล้วเวลาเร่งด่วนของร้านเนี่ยเวลาลูกค้าเยอะๆเนี่ย ทำคนเดียวเลยนะไม่ต้องมีคนช่วย
รับรองทานค่ะไม่ต้องห่วง
ต้องปรุงทุกจานทุกชามด้วยตัวเองถ้าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวรสชาติเพี้ยนปุ๊บเนี่ยไม่ได้
โอ้โห ถึงเจ๊ไฝจะทำอาหารได้อย่างรวดเร็วและทำพร้อมๆกันได้อย่างน่าทึ่งขนาดนี้แต่ทุกขั้นตอนก็ต้องใช้ความพิถีพิถันในการทำอาหารมากนะครับอย่างไข่เจียวปูจานนี้ที่ผมขอแนะนำว่ากรรมวิธีการทำนั้นไม่ง่ายเลยนะครับเริ่มจากเจ๊ไฝจะตีไข่ไก่จนเข้ากันแล้วเทลงบนกระทะที่มีน้ำมันเดือดๆจากนั้นก็หยิบเนื้อปูชิ้นใหญ่หนึ่งกำมือค่อยๆวางลงในไข่แล้วก็ค่อยๆม้วนให้เนื้อปูเกาะติดกันแน่นเป็นก้อนในขณะที่ต้องม้วนไข่ให้มาหุ้มเนื้อปูให้พอดีแล้วค่อยๆเทไข่ไก่กลบอีกหลายๆชั้นพร้อมทั้งต้องคอยม้วนไม่ให้เนื้อปูกับไข่แตกออกจากกันจนได้เป็นไข่เจียวปูขั้นเทพที่สวยงามจานนี้และไม่น่าเชื่อก็คือไม่มีน้ำมันตกค้างในเนื้อปูเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ
โอ้โห
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวคั่
เจ๊ไฝครับ
วแบบโบราณอันนี้จะมีไก่ด้วยนะคะถ้าคั่วทันสมัยเขาจะไม่ทานไก่อันนี้บะหมี่คั่วค่ะอันนี้ไข่เจียวปูอันนี้ต้มยำค่ะต้มยำทะเลราดหน้าเป่าฮื้อญี่ปุ่น
อันนี้
แม่ ได้ลิ้มลองอาหารร้านเจ๊ไฝแบบอร่อยเต็มปากเต็มคำแบบนี้แล้วเรื่องราคาจะเท่าไหร่ผมก็ไม่เสียดายสตางค์แล้วนะครับท่านผู้ชม สมกับเป็นอร่อยไม่ธรรมดาราคาขั้นเทพของบางอ้อจริงๆ
อันนี้อร่อยมากครับเจ๊ไฝ
อร่อยนะคะ
อร่อยมากครับ บินมาแล้วนี่ราคาก็เบาๆนะครับทุกคนครับ 4,260 เท่านั้นเอง เอา <laughs> ราคาขนาดนี้นะครับแต่ว่าอร่อยคุ้มค่าจริงๆนี่
ช่วงหน้าบางอ้อจะพาไปอร่อยกับร้านบะหมี่ข้างทางเก่าแก่แต่ราคาสุดเทพห้ามพลาดบางอ้อช่วงหน้านะครับ
ไม่ใส่ก้ามปูนี่ชามละ6 สลึงถ้าใส่ก้ามปูก็2 บาทค่ะ
อุ้ย ท่านผู้ชมครับกอล์ฟเป็นกีฬาที่กำลังได้รับความนิยมในกลุ่มผู้คนทุกเพศทุกวัยนะครับแต่ถ้าท่านผู้ชมมีอาการที่เรียกว่าโรคข้อศอกนักกอล์ฟเราจะมีวิธีการรักษาอย่างไรไปถึงบางอ้อกันเลยดีกว่าครับ
ช่วงทันโรควันนี้ตอนสาเหตุโรคข้อศอกนักกอล์ฟ
สวัสดีค่ะทันโรควันนี้ขอพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับสาเหตุของโรคข้อศอกนักกอล์ฟเพราะอะไรโรคนี้จึงเกิดขึ้นกับผู้ที่ชอบเล่นกีฬาตีกอล์ฟก่อนอื่นเราไปฟังความคิดเห็นจากประชาชนกันค่ะ
ตีไม่ถูกวิธีเพราะซ้อมจัดตีมาก
ตีผิดจังหวะ
ตีผิดวิธี
ผิดจังหวะหรือผิดท่า
ตีผิดประเภทเนี่ย
โรคนี้เขาเรียกว่าเอ็นอักเสบที่ปุ่มกระดูกข้อศอกด้านในนะครับซึ่งพบบ่อยในนักกอล์ฟนะครับซึ่งเราเลยเรียกว่า golfer elbow หรือโรคข้อศอกนักกอล์ฟซึ่งโรคนี้เกิดจากการลักษณะการเกร็งข้อมือนะครับซ้ำๆบ่อยๆนะครับโดยเฉพาะถ้ามีการสะบัดมากๆอย่างนักกอล์ฟเนี่ยนะครับอาจจะมีการฉีกขาดของเอ็นได้นะครับอันนี้เป็นแค่ฉีกขาดบางส่วนนะครับมันไม่ใช่ทั้งหมดนะครับซึ่งก็ต้องทำการตรวจวินิจฉัยกันต่อไปนะครับ
วันนี้เราก็ได้รู้สาเหตุของโรคข้อศอกนักกอล์ฟกันไปแล้วนะคะสัปดาห์หน้าเรามาทันโรคกันต่อค่ะกับอาการและการวินิจฉัยโรคข้อศอกนักกอล์ฟสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ